อันนี้อยู่ไหน
ซื้อให้ลูกเลยครับทีนี้อันนั้นกี่บาท20 บาท
มันอยู่ตรงไหนคะพี่
ตายแล้วทีนี้
ชื่นใจชื่นใจ
นั่นแหละ
แบ่งดูเอา
ตรงไหนเอ่ย
ผมเพิ่งมาเห็นอันแรกเองครับ ชาพริก
นี่เนาะ
ชา
จ้ะ
ชื่ออะไร
ช็อกโกแลตบูมบูม
บูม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 
หาก่อนเด้อ
บูมบูมบูมครับผมได้ครับ
โอ้ย
ชั้นเดียว
นี่มีของหรือมั้งนี่
บูมบูม น่าจะ เพิ่มหมด
น่าจะไม่มีครบหรอก น่าจะลงให้ไม่ครบไป แต่อันนี้ก็อร่อยพี่โบราณอร่อยเหมือนกัน อันนี้อาราบาทให้ลูก หาไม่เจอเลยพี่
ไม่เจอเอาตัวที่เป็นช็อกโกแลตนี้ก็ได้อันนี้เท่าไหร่คะ
สังเกต 20
แฮมเกี้ยน20 บาทครับ
จ้ะ คนเดียว
เกี้ยน
แต่ตัวไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีเนาะมันทำ
นะ
เดี๋ยววันไม่มี
ไม่เป็นไรจ้ะ
ครับ
อันนี้ไหม
อันนี้น่าอันนี้อร่อย
กินไหมอ่ะ นี่เท่าไหร่คะ
อันนั้นเท่าไหร่พี่20เหมือนกัน20เหมือนกัน
จ้ะ
นี่ผมไปแต่20 บาทพี่ช่วงนี้ตู้นี้มา20 บาทเท่านั้นแหละ นี่ผมชอบกินอันนี้กับเมียกินทุกวันแหละ <laughs> ขอบคุณครับ ลูกค้าแล้วครับน่ารักมากครับ ซื้อหมูป๊อปซื้อไอติมครับ บรรยากาศก็ยังติดคิวครับช่วงนี้เนาะยังแน่นกันอยู่เลยครับ ช่วงสายๆลูกค้าเริ่มเข้ามาครับผม นี่ครับ มันจะอ้วนเพราะไอติมแล้วเลยนะครับกินทุกวันเลย นี่ไอติมน่ากินมากๆครับผม ลูกค้าช่วงนี้จะ ช่วงสายๆครับผมเนาะ พนักงานร้านเราก็ ทำได้ทั้งทุกอย่างครับ จากร้านข้าวทะลุร้านหมูครับผม วันนี้แดดไม่แรงครับแต่ว่าบรรยากาศเหมือนลมมันเย็นๆครับผมเนาะ อากาศหนาว ได้ยัง เท่าไหร่แม่ เท่าไหร่พี่ 100
100 พอดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ลำไยแล้วก็ยังสดเหมือนเดิมครับแล้วก็ วันนี้มันลืมต้นแล้วครับ เพิ่มความหวานขึ้นมาครับผมหวานมากๆนะครับกับลำไยของพวกเราครับ เหลือไม่ถึง20 โลแล้วครับ นี่ครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับรีบเข้ามานะครับ ลำไยหวานๆครับ
เก๋งคันใหม่เนี่ยไปขี่ซื้อของ
โอ้วันนี้เจ๊เอาไปทำอะไรเนี่ยทำไมมีรอสอด้วย
จะทุนเยอะแต่ไม่มันมีแต่ใหญ่ๆพอดีพรุ่งนี้ก็สั่งกับข้าว 5,000 บาทนะจ๊ะ
แม่ อ๋ออันนี้นะเอาทำอะไร อ๋อ เจ๊เลยจัดไปใช่ไหมครับ
ลาบหม
นี่ของใคร
ู อันนี้ที่มันเกินข้าวอันนี้ทอนตัง
อ๋อ ขอบคุณครับนะฮะ
เท่าไหร่นะหนู 855 855อีกมาดมหนึ่ง
มีการหายนะ
เนี่ยอีกมาดมแต่เหนียง
ขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้เจ๊ได้งานครับงานใหญ่ซะด้วยครับ
มีงานอะไรก็สั่งเจ๊ได้นะทำบุญเลี้ยงพระอะไรอ่ะ
ใช่ไหม อ๋อได้ที่ทำกับข้าวไหม
เจ๊เมื่อก่อนเจ๊ทำกับข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เจ๊เขาเปิดร้านใหม่ก็สั่งกับข้าว5 อย่าง
อืม
ก็มีลาบหมูอะไรของมงคลเขาบัวลอย
มันจะ อ๋อ เจ๊รับอย่างนี้ด้วย
ยารับเขาทำเนี่ยยา
ขอบคุณ จ้าขอบคุณมากเจ๊เข้ามาแล้วใช้บริ
แล้วเขาก็สั่งปากหม้อไปลงนี่วัดพรมเขาสั่งปากหม้อไป100 กล่องกระถิน
เออ
วันเสาร์หน้านี้แหละไม่ต้องซื้อหมูเยอะ
ขอบคุณมาก
กระถินกระถิน
โนดีครับเนาะ
จ้ะถ้ามีงานอะไรก็บอกกล่องละ 20
ได้เจได้ยินดีครับยินดีขอบคุณเจมากๆครับใช้บริการเราทุกวันครับเนี่ย มาซื้อหมูบดเราวันอย่างต่ำวันละ 6-7 โลครับเพื่อที่ไปทำปากหม้อครับ หมูบดของเราก็เน้นเรื่องคุณภาพครับเนาะ มีหมูบดที่ร้านอื่นเขาอาจจะขายถูกกว่าเราก็มีฮะ59 บาทครับเห็นแล้วตกใจหมูอะไรเนาะแต่ของเราหมูสวยๆครับเป็นหมู CP แท้ๆ เนื้อหมู CP ครับสินค้าทุกอย่างเป็นของ CP ครับที่เรามาบดครับแล้วก็สินค้าที่ได้มาตรฐานครับสวยงามครับดูฮะ ดูหมูบดครับให้ดมกลิ่นได้เลยฮะดูความสวยงามของบดเราเนาะสุดยอดมากๆครับ อันนี้หมูบดหยาบครับฝั่งนี้หลังนี้ฝั่งละเอียดครับ โอ้โห อันนี้ฝีมือบดครับอันนี้ให้ดูคนบดก็ได้ฮะ อันนี้คือน้องคนบดครับ เขาว่าต้องบดให้สวยกับเหมือนเขาเนาะเขาทำเป็นคน สะอาดครับมือบดของเรา ต้องแต่งหน้าไปบดนะครับไม่ใช่ว่าคนบดขี้ริ้วขี้เรนะฮะ โรงงานเราในบด ขายด้วยบดด้วยครับพอว่างเว้นจากการขายก็ไปบดครับ เป็นสถานที่บดที่สะอาดสะอ้านครับดูโรงงานพวกเราแล้วก็คนบดก็สวยครับ แต่งหน้าบดโดยเฉพาะครับนี่ฮะ เมื่อกี้ลูกค้าก็พลุกพล่านครับเข้ามาก็ช่วงจังหวะที่ลูกค้าเข้ามาเยอะเนาะ ลูกค้าเข้ามาแล้วก็มาช่วยกันครับอย่างร้านข้าวก็มาช่วยร้านหมูครับพวกเราเป็นงานรู้งานครับผมเนาะ มาช่วยกันเลย ข้าวมา พอคนเข้าลูกค้าเข้าร้านหมูเยอะก็ ทีมผู้ชายก็มาช่วยกันครับเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับการ ช่วงเทศกาลช่วงนี้ฮะใกล้ปีใหม่แล้วก็เป็นช่วงที่เปิดเทอมบางโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วครับ แล้วก็เป็นการเปิดประเทศด้วยครับทำให้สินค้าเริ่มขายดีขึ้นทุกวันครับนี่ฮะ พนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ สังเกตได้ครับสังเกตได้ครับวันไหนที่ ได้เกี่ยวข้าวได้ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ ทาปากทาแก้มมาครับเพื่อให้ความสวยงามครับมองไปมีน่าซื้อหาครับและก็บริการดีครับ พูดจาเพราะเนาะ พอเราเข้ามาทำ YouTube ลูกค้าหายหมดเลยครับเราก็ต้องถ่ายแล้วก็เล่าเรื่องของเราไปแล้วครับทีนี้ มันจะได้ มีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน อัปเดตหน้าร้านเราครับทุกชั่วโมง2 ชั่วโมงนะพี่ตุ้มเอาเนื้อที่ผมเอาให้วานเนี่ยอยู่ไหน อย่าลืมเทเด้อจัดเลยเด้อ เอาจัดเทเลยจะได้จบ แล้วก็ผมว่าสีขอวันนี้จัดเนื้อที่ผมพูดอะเอาเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อ สักสี่แค่ถุงอะ เอาแต่ตัวที่เอาที่เป็นสวยๆเด้อ เราไปทำราคา110ให้เขาขายอะ เปิดเทอมแล้วน่าจะขายได้ครับ พวกเราก็จะนำเสนอครับสินค้าที่มาใหม่ๆสดสะอาดครับของ CP ครับ เนาะ สวยงามครับผม น้องๆก็จะเตรียมตัวบดแล้วครับ แต่งหน้าทาปากมาครับอีกสักครู่ครับ พอบดเสร็จก็ จะมาแต่งหน้าทาปากใหม่ครับเพื่อความสวยงามเนาะ นี่ฮะ พวกเราบดสดใช่ไหมอ่ะคุยให้ฟังนะคุยลูกค้าฟังนะหันมา พวกเราบดทุกวันไหม
หมดทุกวันนะคะ
พวกเราดีบดคือเราไม่มีบดแช่แข็งเนาะ
ไม่มีค่ะ
หันมาพวกเราก็จะบดหมายถึงเราบดวันนี้ขายบดวันนี้เลย
หมดทุกวันขายหมดทุกวันค่ะ
นี่ คือสินค้าที่เรารับมาก็คือเป็นเนื้อสด แล้วก็มันสดเนาะบดผสมกันเนื้อติดมันผสมก็มันจะ ใช้ทุกวัน
ค่ะ
ไม่มีบดแช่เนาะ
ค่ะ
สมมติว่าถ้าอย่างสินค้าบางที่ก็อาจจะบดแล้วแช่ฟิตไว้แต่พวกเราไม่เนาะ สั่งมาทุกวันเชื่อทุกวันบดทุกวันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงานคนินทรฟู้ดครับโดย CP ครับเนาะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ